ประเด็นเมื่อสักครู่ทั้งหมด2ประเด็นครับซึ่งเป็นประเด็นพาดพิงที่เป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างมีความร้ายแรงประเด็นพาดพิงข้อที่1ครับเป็นข้อกล่าวหาจากสมาชิกรัฐสภาหลายท่านที่มีการกล่าวหาว่านโยบายบางส่วนของพรรคก้าวไกลนั้นมีจุดมุ่งหมายในการล้มล้างการปกครองในฐานะคนที่เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามารับผิดชอบเรื่องการจัดทําและการสื่อสารระงรงนโยบายจึงมีความจําเป็นครับที่ต้องชี้แจงข้อกล่าวหานี้ส่วนประเด็นพาดพิงข้อที่2ครับ เป็นการพาดพิงประพัก,ก้าวไกลนั้นไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองแบบประชาธิปไตยในระบบราชสภาแต่เป็นการเข้าใจว่าเราปกครองในระบบประธานาธิบดีซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงเช่นการทับดังนั้นครับท่านประธานผมขออนุญาตใช้เวลาในที่ประชุมแห่งนี้ในการชี้แจง2ประเด็นดังกล่าวในส่วนของประเด็นที่1ครับเกี่ยวข้องกับข้อ,ก,ขอกังวลข้อสงสัยเกี่ยวกับนโยบายในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา12 ่อนที่ผมจะเริ่มชี้แจงนะครับผมต้องเรียนตามตรงครับว่าหากผมเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เข้ามาฟังการประชุมรัฐสภาวันนี้โดยที่ไม่ไรู้มาก่อนว่าระเบียบวาระการประชุมนั้นคืออะไรผมอาจจะหลงคิดไปได้นะครับว่าการอภิปรายในวันนี้นั้นไม่ได้เป็นการอภิปรายเพื่อพิจารณาบุคคลซ,ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เป็นการอภิปรายในวาระที่หนึ่งเพื่อพิจารณาหลักการและเหตุผลของการเสนอกฎหมายหรือการเสนอการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112 แต่ถึงอย่างไรไม่เป็นไรครับเพราะผมถือว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่เรานั้นได้มีโอกาสรับฟังความเห็นที่แตกต่างหลากหลายแล้วก็เป็นบทพิสูจน์ได้เห็นชัดครับว่าการมาถกเถียงกันเรื่องของการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้นเป็นสิ่งที่ควรกระทําได้ในรัฐสภาแห่งนี้แต่เพื่อให้การอภิปรายของผมนั้นไม่นอกประเด็นจากระเบียบว,วาระการประชุมจนเกินไปผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับกับข้อกล่าวหาต่างๆที่หลายท่านนั้นได้กล่าวหาขึ้นมา แต่อยากจะแค่ยืนยันครับถึงหลักการและเหตุผลที่พรรคก้าไกลนั้นได้มีการบรรจุนโยบายในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรหนึ่งสองนั้นเป็นหนึ่งใน300ในโยบายที่เราได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนท่านประธานครับต้องเท้าความแบบนี้นะครับว่ากฎหมายอาญามาตรหนึ่งสองนั้นเป็นกฎหมายที่ระบุโทษเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์เจตนาของพรรคก้าวไกลในการเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรานี้ก็เป็นเจตนาและเป้าหมายที่ผมเชื่อ มันคงไม่แตกต่างจากเจตนาและเป้าหมายของหลายๆท่านที่รัฐสภาแห่งนี้นั่นคือเป้าหมายของการพยายามจะพัฒนาและรักษาความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนภายใต้บริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาและภายใต้หลักการของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในมุมมองของพครรคเก้าไกลครับความสัมพันธ์นั้นจะดีขึ้นได้ก็จําเป็นครับ ที่จะต้องมีการปรับปรุปรงแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา1-2เพื่อรักษาสมดุลที่ดีขึ้นระหว่างการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนกับการคุ้มครองประมุขจากฐานมินประมาทซึ่งเรามองว่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้นั้นก็จําเป็นจะต้องพูดถึง3ปัญหาด้วยกันครับปัญหาข้อที่1ครับคือปัญหาเรื่องขอบเขตการบังคับใช้จริงอยู่นะครับว่ากฎหมายอาญามาตรา1-2นั้นหากใครไปเปิดกฎหมายและอ่านดูก็จะเขียนชัดครับ ว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับโทษเรื่องการดูหมินหมิ่นประมาทและอาฆาตมาตรายแต่ข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ไม่สามารถปฏิเสธได้นั่นก็คือมีหลายกรณีครับที่ถูกดำเนินคดีหรือถูกตัดสินว่าเป็นการกระทําความผิดตามฐานกฎหมายอาญาม,มาตราหนึ่งสองที่ดูแล้วด้วยสมรรถมัญสาํนสานึกก็ไม่น่าจะเข้าข่ายกันหมิ่นประมาทอาฆาตมาตรายจากนั้นครับหากเราต้องการจะแก้ไขปัญหานี้พักคก้าวไกลก็เลยเสนอ ว่าจาเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเพื่อเขียนขอบเขตการบังคับใช้ให้มีความชัดเจนขึ้นในการแยกแยะระหว่างการแสดงออกโดยสุจริตซึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพที่ผมเชื่อม่าทุกข่านก็น่าจะเห็นตรงกับผมว่าควรจะกระทําได้ในประเทศที่ปกครองด้วยบอบประชาธิปไตยกับการหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายซึ่งก็เป็นฐานความผิดตามกฎหมายสิ่งที่สองครับที่พรกคก้าไกลนั้นต้องการจะเข้ามาปรับปรุงแก้ไขก็คือการปรับอัตราโทษ ให้ได้สัดส่วนมากขึ้นจากฐานความผิดผมเคารพนะครับว่าแต่ละท่านนั้นอาจจะมองต่างกันครับว่าอัตราโทษที่ได้สัดส่วนกับฐานความผิดนั้นควรจะอยู่ที่เท่าไหร่แต่ผมก็หวังนะครับว่าหลายท่านในที่นี้รวมไปถึงสมาชิกรัฐสภาที่ไม่ได้สังกัดพัรคก้าไกลนั้นน่าจะเห็นตรงกับผมครับว่าการกําหนดโทษให้สูงถึงการจําคุก 3- ปีนั้นและเท่ากับการฆ่าคนโดยไม่จตนานั้นเป็นโทษ ที่ไม่ได้ไม่ได้สัดส่วนกับฐานความผิดการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ส่วนปัญหาข้อที่3ครับที่เราต้องการจะเข้ามาแก้ไขผ่านข้อเสนอทางกฎหมายของเรานั้นก็คือการกําจัดสิทธิ์ในการร้องทุกข์กล่าวโทษต้องยอมรับครับว่าปัจจุบนันการเปิดให้ประชาชนทุกคนนั้นมีสิทธิ์ในการร้องทุกข์กล่าวโทษนั้นเป็นการเปิดช่องให้กฎหมายนี้นะครับที่มีเจตนาในการคุ้มครองประมุขกลับถูกใช้เป็นเครื่องมือในการตัดแต้งฝ่ายตรงข้าม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ล้วนไม่ส่งผลดีต่อสถานะอันเป็นที่เคารพสักการะของพระมหากษัตริย์ดังนั้นครับในประเด็นาดาทงข้อที่หนึ่งผมต้องขอยืนยันกับท่านประธานและสมาชิกรัฐสภาท,ทุกท่านในที่นี้ครับว่าการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรึงสองพักเก้าไกลนั้นเป็นข้อเสนอที่ไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างการปกครองและเป็นข้อเสนอที่สอดคล้องกับหลักสากลขอ,ของการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาสู่ประเด็นาพาดพิงข้อที่2ครับเป็นข้อกล่าวหาว่าพักคก้าไกลนั้นไม่ได้เข้าใจเรื่องระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาผมต้องเรียนตามตรงนะครับว่าทางพักคก้าไกลเราเข้าใจเป็นอย่างดีครับว่าระบบรัฐสภาแบบปกตินั้นหน้าตาเป็นอย่างไรและเพราะเราเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีแหละครับผมเลยต้องขออนุญาตชวนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนั้นมาตั้งสติร่วมกันครับว่าคําถามที่สําคัญในวันนี้จริงๆแล้ว คือคำถามว่าอะไรสำหรับผมแล้วนะครับคำถามที่สำคัญสำหรับสมาชิกรัฐสภามากที่สุดในวันนี้ไม่ใช่คำถามว่าพวกเรา750คนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกับคุณสมบัติของคุณพิธาในการดารงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายของพรรคเก้าวไกลแต่คำถามที่สำคัญที่สุดต่อหน้าสมาชิกรัฐสภาทุกท่านในวันนี้ครับก็คือพวกเราเจ0คนนั้น พร้อมจะเคารพเสียงของประชาชน40ล้านคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกมาให้คำตอบต่อคำถามดังกล่าวในการเลือกตั้งเมื่อ14พฤษภาคมสองเดือนที่ผ่านมาหรือไม่ผมเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับว่าการเคารพเสียงของประชาชนนั้นไม่ได้หมายความถึงการเคารพเสียงของแค่ประชาชนที่สับสนพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่งแต่ต้องเป็นการเคารพเสียงของประชาชนที่สับสนทุกพักการเมืองรวมไปถึงประชาชนที่ไม่ได้สับสุน พักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่งแต่ผมก็เชื่อว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับก็ได้ทําหน้าที่แล้วในการแปรหนึ่งสิทธิหนึ่งเสียงของประชาชนที่มีความแตกต่างหลากหลายออกมาเป็นผู้แทนราษฎรห้0รคนที่เป็นตัวแทนของชุดความคิดที่แตกต่างหลากหลายที่ปรากฏอยู่ในสังคมและยิ่งไปกว่านั้นเหตุการณ์สเดือนที่ผ่านมาหลังจากการเลือกตั้งเดินทางมาถึงวันนี้ก็ได้ปรากฏชัดครับ ว่าแคนเดตนายกของพรรคการเมืองที่รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งนั้นก็สามารถรวบรวมเสียงจากสอสของพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์สอดคล้องกันร,รวมได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรจากนั้นครับตามความเข้าใจในระบบรัฐสภาปกติข้อสรุปว่าใครควรจะรับการเลือกตั้งเป็นนายกมนตรีก็เป็นข้อสรุปที่ควรจะมีความชัดเจนแล้วแต่ข่าวร้ายของประเทศไทยครับและข่าวร้ายของประชาชน60กว่าล้านคน ที่รับฟังการประชุมวันนี่อยู่ก็คือประเทศเรานั้นไม่ได้อยู่ในสภาวะการเมืองที่เป็นปกติแน่นอนข้บความไม่ปกตินี้ก็มีต้นกําเนิดส่วนหนึ่งมาจากมาตรา272ของรัฐธรรมนูญที่ได้ให้อํานาจสวที่มาจากการแต่งตั้งนั้นมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งเป็นการเปิดช่องให้สามารถมีการแทรกแซงกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลให้ไม่เป็นไปตามคันลองของระบอบประชาธิปไตยได้ ดังนั้นครับในเมื่อมาตรานี้ยังคงดำรงอยู่มาถึงทุกวันนี้โจทย์ที่สำคัญในวันนี้ครับก็คือเราจะร่วมกันกำจัดความไม่ปกติที่สืบทอดมาจากอดีตเพื่อคืนความปกติให้ประเทศไทยเดินไปสู่อนาคตได้อย่างไรสำหรับเพื่อนเพื่อนผู้แทนรัษฎรครับที่สังกัดพรรคการเมืองในซีกที่ไม่ได้สนับสนุนคุณพิธาผมเข้าใจนะครับแล้วก็เคารพความเห็นที่แตกต่างของท่านผมเชื่อครับ ว่าตัวท่านเองหรือผู้สับส่วนพรรคการเมืองของท่านนั้นก็อาจจะไม่ได้ไว้วางใจคุณพิธาหรือพรรคเก้าวไกลให้เข้ามาบริหารประเทศและผมก็ขอพูดไว้ในที่นี้ว่าจะเป็นคนหนึ่งที่จะปกป้องสิทธิ์ของท่านในการทําหน้าที่อย่างเต็มที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลในฐานะฝ่ายค้านแต่ผมก็อยากให้ท่านพึงตรากไว้เหมือนกันนะครับว่าระบอบการปกครองระบอบเดียวเท่านั้นที่อนุญาตให้มีฝ่ายค้านก็คือระบอบประชาธิปไตยจากนั้นครับ ถึงแม้ผมทราบดีว่าหากเราอยู่ภายใต้าการเมืองที่ปกติผมคงไม่ได้คาดหวังให้ท่านนั้นยกมือสับศูนย์แคริเดตนายกจากอีกซีกหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรแต่ในเมื่อเราอยู่ในสภาวะการเมืองที่ไม่เป็นปกตินั้นผมคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่ท่านจะได้สแสดงให้สังคมเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่เหนือความที่เห็นที่แตกต่างหลากหลายระหว่างเราทุกพักนั้นคือจุดมุ่งหมายที่เรามีร่วมกัน การคืนความปกติให้กับสังคมไทยในการเคารพเสียงของประชาชนและในการรักษาระบอบประชาธิปไตยที่ทําให้พวกเราทุกคนนั้นมีสิทธิ์ในการมาพูดและอภิปรายในที่นี้ตั้งแต่ต้นส่วนสํารับสมาชิกวุฒิสภา,าทุกท่านครับผมก็เคารพเช่นกันครับว่าท่านก็อาจจะมีความคิดเห็นส่วนตัวที่อาจจะไม่ไว้วางใจทางพรรคเก้าไกลหรือคุณพิธาอยู่บ้างแต่ผมต้องขออนุญาตย้ํากับท่านครับว่าหากท่านมีความประสงค์ที่จะคืนความปกติ และเคารพเสียงของประชาชนทุกฝ่ายทางออกตรงนั้นต้องไม่ใช่การงดออกเสียงหรือการไม่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ครับแต่หากท่านต้องการจะคืนความปกติและมีความเป็นกลางทางการเมืองจริงทางออกของท่านคือการเห็นชอบกับคุณพิธาลิมเจริญรัตน์เพราะว่าการลงมติให้กับคุณพิธาลิมเจริญรัตน์ในวันนี้การขานชื่อคุณพิธาลิมเจริญรัตน์ในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านไว้วางใจบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่งนะครับแต่การขานชื่อพิธาลิมเจริญรัตหรือการให้ความเห็นชอบกับคุณพิธาลิมเจริญรัตในวันนี้ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาแห่งนี้คือการให้ความเห็นชอบกับการคืนความปกติให้กับการเมืองไทยการให้ความเห็นชอบกับการให้โอกาสประชาธิปไตยได้เดินหน้าต่อและการให้ความเห็นชอบกับการเคารพเสียงของประชาชนผ่านผลการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นหลักการขั้นพื้นฐานของระอบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขขอบคุณครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับตัวเลิ์ครับท่านลาักษมันก็พูดอีกท่านหนึ่งแล้วก็คิดว่าคงจะท่านประธานครับท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานครับผมผมยกเมืองนานแล้วครับ <laughs> พับปิงใช่ไหมฮะอ๋อรถทางดิทันได้ได้เดี๋ดดวยวยคุณ คุณปอลเช่รึเปล่าครับอ๋อคุณจดาเดี๋ยวผมแจ้งนิดหนึ่งเดี๋ยวจะให้คุณจดาครับก็เดี๋ยวคิวที่จะให้ก็คือคุณลักษมณ์ก็พูดพัดผิงคิดว่าคงจะไม่ยาวนักเพราะว่าสำหรับพักเก้าไกลสี่แปดพักเนี่ยก็ยังมีท่านพิชาขอพิปลายปิดคนสุดท้ายซึ่งคงจะใช้เวลาพอสมควรนะครับแล้วก็ทาง ก่าสิบพักเนี่ยคุณปรเชษจินาขอเวลาห้านาทีผมจะให้หลังจากที่คุณโรพูดแล้วสำหรับคุณจาดาเจอครับยกมือเหมือนจะประท้วงหรือชี้แจงอะไรเนี่ยเจรเจคุณจาดาครับครับไม่ได้ประท้วงครับปร่ถาจจนครับเจรจาจเจครับ